สวัสดีชาว C ไนน์ ทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเรื่องของการ craft ของใน C ไนน์ เพราะว่ายังมีหลายคนที่ยังไม่เข้าใจระบบของมันว่าทำอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวบอกก่อนว่าการ craft ของ C ไนน์ เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง อย่างด้วยกัน อันแรกก็คือการ craft ปกติที่ทุกคนสามารถ craft ได้ ส่วนอันที่ สอง ก็คือเป็นการ craft เฉพาะสาย การ craft ที่ปกติที่ทุกคนสามารถ craft ได้เนี่ยวัตถุดิบเนี่ยจะมาจากแหล่งหลายที่ด้วยกัน อ่ะเรามาที่ตรง crafting tool เนาะเนี่ยอันเนี้ยคืออุปกรณ์สวมใส่ อันนี้ทุกคนสามารถ craft ได้ ก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นเอาอาชีพอะไร สมมุติผมอ่าผมเล่น Hunter เนาะแล้วก็จะขอ craft เป็น magic ก่อนละกัน ช่วงเลเวล สามสิบห้า นะ เพราะว่าทุกคนน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ ขอเป็นประดับละกัน เพราะว่าคิดว่าทุกคนน่าจะยังขาดเรื่องของประดับอยู่ ประดับเนี่ยมันก็จะมีหลายชิ้นเนาะ มีสร้อยต่างหูเข็มขัดกำไลแล้วก็แหวน เอาเป็นต่างหูเนาะ เพราะว่าต่างหูน่าจะไม่มีให้ ต่างหูเนี่ยก็จะแล้วแต่เนาะ มันก็จะมีแบบ off convis constraint เงี้ยก็แล้วแต่สายว่าคุณเล่นอาชีพอะไร ก็จะบอกว่าการ craft เนี่ยมันจะต้องการวัตถุดิบอะไรบ้าง ด้านขวา อันเนี้ยสี่อันเนาะ ก็จะมี accessory ore สามสิบห้า inferior metal link inferior magic oil หนึ่งชิ้น แล้วก็ inferior iron อันเนี้ยสามารถหาได้จากการเอาประดับเลเวล สามสิบห้า ที่เป็นสีขาว เช่น อันเนี้ยประดับ สามสิบห้า สีขาวเลย เอาไปสกัดก็จะได้หินอันนี้มา หนึ่ง ก้อน ผมก็ไปหามา ห้า ชิ้น Inferior Metal Link เนี่ยเขาเขียนอยู่ว่าวัตถุดิบงานเหล็กก็คือจะต้องเอามาจากงานสาย craft ของเหล็ก อันนี้เขาก็เขียนอยู่ว่าวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหารก็คือต้องไปเอามาจากสายทำอาหาร ส่วนอันนี้ Metal Working Primary Material อันเนี้ยเราสามารถหาได้จากใน dungeon ทวีป สอง หรือว่าไปเปิดกล่อง artisan ก็ได้ เดี๋ยวผมจะค่อยทำให้ดู อันนี้มาอธิบายก่อน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการ craft ของที่ทุกคนสามารถ craft ได้ ก็ลองมาไล่ดูนะครับ มันมีทั้ง magic ทั้ง rare ช่วงเลเวลเท่าไหร่ เป็นอาชีพอะไรบ้าง แล้วก็หมวดหมู่ก็เป็นอาวุธชุดเกราะหรือว่าเครื่องประดับ โดยที่จะใช้เลเวลช่างฝีมือเนี่ยเลเวลหนึ่งทุกคนสามารถ craft ได้เลยตั้งแต่รับอาชีพเสริมมา ทีนี้เรามาดูการ craft ของเฉพาะสายบ้าง จะมีทั้งหมด ห้า สายด้วยกัน มีของสายไม้ เอ็น พี ซี ตัวนี้ มีของสายผ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้ มีของสายเหล็ก เอ็น พี ซี ตัวนี้ มีของสายอาหาร เอ็น พี ซี ตัวนี้ แล้วก็มีของสาย Alchemist ก็คือสายยา เอ็น พี ซี ตัวนี้ หนึ่งตัวสามารถรับได้แค่สายอาชีพเดียวเท่านั้น ถ้าใช้แล้วเลือกแล้วไม่พอใจ มาที่ตรง Item Mall ครับ ไปที่ทั่วไป จะมี Artisan Occupation Reset Scroll อันนี้ผมไม่รู้ว่า Open Beta จะราคาเท่าไหร่นะ แต่ไอเทมชิ้นนี้จะสามารถ Reclass ของสาย craft ได้ แต่ผมไม่รู้ว่า Reclass แล้วเลเวลของสาย craft เนี่ย มันจะกลับไป reset ที่เลเวลหนึ่งไหม อันนี้อาจจะต้องรอตอน Open Beta เพราะว่าผมไม่มีเวลาให้ test ให้ดูเวลา สาม วันมันน้อย เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของสายยาแล้วกันนะครับ มาที่ตู้เตาของสาย craft เนาะอ่าแต่ละแต่ละอาชีพก็จะมี ที่ craft ของเขาเนาะสายยาจะเป็นอันนี้ไอ้ลูกลูกตาเนี่ยกดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างของสาย craft ตัวเองเนาะก็จะมีหลักๆเนี่ยจะมีสี่อันเหมือนกันทุกอันจะมีแล้วแต่มันจะไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นสายของเหล็กของไม้ตรงอันที่สองอาจจะเป็นเรื่องของคำว่า production ก็คือพวกอุปกรณ์ต่างๆ ชุดเกราะอาวุธแล้วแต่ของสายแต่ละสายจะไม่เหมือนกัน สายยาเนี่ยก็จะมีของเรื่องของการทำพวกยาต่างๆเนาะก็เอาวัตถุดิบมามา craft เป็นผงเห็นปะมันจะเป็นขั้นเป็นตอนเนาะเอาหญ้าเนี่ยเกรดดี มาทำเป็นผง แล้วเอาผงเนี่ยห้าอันเนี่ยมาทำต่อ อันนี้ก็จะเป็นยา buff ที่เอาไปใช้ในการลงดันประมาณนี้ก็จะมีทั้ง mana นู่นนี่นั่นเยอะแยะ อันนี้ต้องลองไปดูเอาของแต่ละสายนะครับ จะไม่เหมือนกัน แล้วก็จะมีเรื่องของ Enchant Tool เนาะอันนี้น่าจะสำคัญนิดนึง เพราะว่าน่าจะพอยกตัวอย่างได้ สมมติเอาเป็น C Remedy อันนี้เนี่ยต้องมีเลเวลช่างฝีมือ ยี่สิบ อันนี้ตอนนี้เลเวลหนึ่งก็ยัง craft ไม่ได้ต้องไป craft เป็นเลเวลยี่สิบ แต่ตัวนี้ใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง ก็จะมีตัวนี้เนาะ Inferior Awaken ก็จะมาจาก นี่ตัวนี้ ซึ่งต้องใช้อีใบเนี้ยคล้ายๆใบโคฟเป็นเกรด C เกรด C ก็จะ drop ในทวีป สอง ไปหามา สอง ชิ้นครับได้ หนึ่ง อัน แล้วเราเราต้องใช้ ห้า อันก็แปลว่าก็คูณไป ห้า ก็คือใช้ สิบ อัน ก็จะได้อันนี้มา ห้า อันเนาะ เสร็จแล้วต้องหาอันนี้ใช่ไหม Bell Flower Root Powder craft มาจากโสม เขาเรียกกันว่าโสม โสมเนี่ยอยู่นี่ Bell Flower Root Powder เห็นปะโสม อันนี้ craft มาเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้เจ้าตัวนี้มาเนาะ Inferior Remedy of Aspice อันนี้เอาไปทำอะไร มันก็จะเขียนอยู่ว่าใช้สร้างแหวนและกำไลเป็นเกรด C เนอะเกรด C ก็น่าจะใช้ในการสร้างแหวนและกำไลประมาณตรงนี้แหละเวล สามสิบห้า นะ เพราะเกรด C มันอยู่ในช่วงทวีป สอง สมมติผมหยิบอ่ากำไลที่น่าจะฮิตกันน่าจะเป็นนี่นี่พวก Max Max เอช พี Max เอ็ม พี อันนี้คนจะฮิตกัน ก็จะเป็น เอช พี plus แล้วก็ Int แล้วก็ตามด้วยธาตุก็จะมีของทั้งหมดประมาณนี้เนาะมี หก อย่างด้วยกันก็จะต้องมี Accessory All level สามสิบห้า ก็ต้องไปหา อาจจะมีคนขายหรือว่าไปสกัดมา แล้วก็อันเนี้ยที่ craft เมื่อกี้เราพูดไปแล้ว Inferior Remedy of Aspire ก็คือตัวชิ้นนี้แหละที่มาจากของสาย craft ยา อันนี้ก็เป็นสาย craft เหล็ก ก็จะแบบเดียวกับสาย craft ยาเมื่อกี้แหละ แล้วก็มี Silver Piece อีก แล้วก็มีไอเทมนี้ด้วย จะ drop จากใน dungeon มันจะบอกอยู่ว่ามาจากไหนเนาะ ก็จะมีกรงเล็บที่เหม็นเน่าถูกตัดมาจาก dragon ที่อาศัยอยู่ใน Pit of Pain ก็ลองลองลองไปลงดันใน Pit of Pain ถ้าอยากจะหาผมแนะนำว่าให้ไปลงระดับ Master ส่วนใหญ่เนี่ยจะ drop จาก monster ที่มันมีความพิเศษ ออร่าสีน้ำเงิน พวกเนี้ยมันจะมีโอกาส drop ไอของชิ้นนี้ หรือแม้แต่กระทั่งหินตีบวก ก็จะ drop จากไอมอนพวกนี้เหมือนกัน ทีนี้พอเรา craft ได้เนี่ยเราก็จะเอามา craft ได้เลยเนาะเพราะว่าตรงนี้เลเวลช่างฝีมือแค่หนึ่งไม่มีปัญหาอะไร ปัญหาคือตรงนี้ต่างหากไอ้พวกเนี้ยเลเวลช่างฝีมือเดี๋ยวผมเพิ่มให้ดู ผมพอ craft ได้อยู่ นิดนึงนิดนึง ก็คือมาที่ common crafting tool เนาะ อันนี้ผมขอเลือกอันนี้เพราะอันนี้ง่ายสุด การ craft อันนี้เนี่ยเป็นการ craft หลุม หลุมหลุมดำเป็นหลุมฟ้า อันนี้เขาจะเรียกกันนะ หรือหลุมขาววะ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไร แต่อันนี้เรียกว่าหลุมดำหลุมดำเนี่ยเราสามารถหาได้จากใน dungeon เก็บของไปเล่นเล่นเล่นปุ๊บเก็บของไปก็จะคือได้มาเนี่ยมันชื่อ Vulcan Artisan Soul Crystal พวกนี้เนี่ยเอามาทำเป็นหลุมหลุมฟ้าหรือหลุมขาวเนี่ยจำไม่ได้ละเขาเรียกกัน แล้วถามว่าไอ้หลุมนี้เอาไปทำอะไร ไอ้หลุมนี้ก็จะเอามามาที่มาคุยที่ เอ็น พี ซี เนอะจะมีตรงนี้แลกเปลี่ยนวัสดุงานช่าง อ่า อันเนี้ยสำคัญ เพราะว่าถ้าเราไม่สามารถหาวัตถุดิบของเกรดนั้นๆ ที่เราจะต้องมาเพิ่มเลเวลในการอัพเลเวล craft เนี่ย เราสามารถเอาอีหลุมเนี้ยมาแลกได้ อันนี้มันจะมีของเหล็กเนาะ มี alchemy เห็นป่ะข้างบนเป็น alchemy แล้วก็มีของสายอาหารเนี่ย cooking สีเขียวนี่คือ cooking อันนี้เป็น metal สายเหล็ก อันนี้เป็น tailoring ก็เป็นสายผ้า แล้วก็ woodworking ก็เป็นสายไม้ ตอนเนี้ยผมเลเวลหนึ่งนะ ต้องใช้เกรดดี ผมก็จะเอา มันจะมีบอกอยู่ป่ะ ใช้ สาม ชิ้นในการแลก อันนี้ หนึ่ง ชิ้น ผมขอแลกลงมาสัก สาม อัน ได้มา ผมเปิดเลย วิธีการเปิดกล่องทีเดียว ให้กดปุ่ม Control ค้าง แล้วก็คลิกขวาที่กล่อง มันจะเปิดทีเดียวไม่ต้องเปิดทีละกล่อง อ่ะก็ได้มาเป็นเกรดดีอีอีย่านี่เกรดดีใช่ป่ะ เราก็จะ craft ได้แล้ว craft นี้นะฮะขอโทษอ่ะผม craft สักห้าอัน เดี๋ยวพอผมเริ่ม craft เนี่ยเลเวลตรงนี้จะเพิ่มขึ้นปุ๊บ เห็นป่ะ เป็นเลเวลสามครับทีนึงเลเวลสี่ช่วงแรกๆเนี่ยเลเวลขึ้นง่าย ประมาณช่วงเลเวลยี่สิบเนี่ยจะเริ่มขึ้นยากแล้วอ่ะผม craft มาแล้วห้าอันเห็นไหมก็จะมีอันนี้มาเพิ่มเนาะก็สามารถ craft อันนี้เพิ่มได้หรือว่า craft อันนี้เพิ่มได้เหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยมันบอกว่าช่างเลเวลฝีมือต้องเลเวลหกผมเลเวลห้าผมเลย craft ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมขอ craft อีกอีกหนึ่งอันดิน่าจะน่าจะได้นะ craft ปุ๊บหลอดเต็มปุ๊บเลเวลหกแล้วก็จะได้ยามาเห็นปะยาครับเป็นยา mana กับยาเพิ่มเลือดอันนี้คือกดแล้วเพิ่มทันทีนะหกร้อยหน่วยก็ลองมาดูอันนี้สำหรับสาย craft ยานะหนึ่งตัวละครสามารถ craft ได้แค่หนึ่งสายถ้าคุณอยากได้ทุกสายคุณก็ต้องเล่นห้าตัวละครคิดว่าน่าจะพอเข้าใจว่าวิธีการ craft ของ craft เฉพาะสายกับ craft ส่วนรวมที่ทุกคนสามารถ craft ได้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันยังไงก็ลองไปอัพเลเวลกันดูอย่าละเลยมัวแต่เวลหาของลองมาดูของ craft ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะก็ขอให้สนุกกับการเล่น C nine นะครับสวัสดีครับ